いたいことがあるんだよ。やっぱりシャプランはかわいいよ。好き好き大好きやっぱ好きあーふふふ。คือมันจะเหมือนแบบเราไปอยู่อีกโลกนึงแล้วเราจะลืมโลกอื่นๆไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ มีแต่คนที่ชอบอะไรเหมือนกัน แล้วก็แบบไปอยู่ตรงนั้นก็คือมันจะสนุกอย่างเงี้ยค่ะ ถึงแม้เราจะมีข้อจำกัดแต่เราก็อยากที่จะแบบมีงานอดิเรกหรือว่าทำในสิ่งที่เราชอบเหมือนกับคนอื่นอย่างเงี้ยค่ะ
น้องออกมาก็ตัวใหญ่อะเนาะสามโลกว่าแล้วอย่างเงี้ยค่ะ เลี้ยงไปเลี้ยงมาก็ตัวใหญ่กว่าเด็กปกติอะไรอย่างเงี้ย ก็เลี้ยงมาจนครบสองปีอ่ะก็ยังไม่เดิน ทีนี้มันผิดปกติไงป้าก็บอกว่าเอ๊ะทำไมลูกเราทำไมถึงยังไม่เดิน ก็พาไปที่รามาก่อน พอปาพาไปที่รามารามาเขาก็ตรวจคลื่นไฟฟ้า แล้วก็ทราบว่าน้องเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรง เขาก็พูดเก่งคุยเก่งแต่ว่าเวลาเขาจะไปไหนเนี่ยเขาก็คือเขาก็ใช้กระเถิบกระเถิบไปเอาไถไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ จับนั่งก็นั่งจับยืนจับอะไรก็ไม่ไม่ไม่ยืน ไปทำกายภาพก็แล้วอะไรก็แล้วก็ไม่ยืน ป้าก็จะคอยบอกว่าหนูเดินไม่ได้นะลูกหนูหนูหนูป่วยนะอะไรอย่างเงี้ยเขาคอยถามว่าทำไมเมย์เดินไม่ได้เขาก็เขาจะคอยรู้ตัวเองมาเรื่อยๆว่าเออไม่เป็นไรเดินไม่ได้ก็นั่งรถเอาอะไรเงี้ยเขาเคยเห็นแม่กับป้าร้องไห้เขาบอกไม่ต้องร้อง เมย์เดินไม่ได้ก็เมย์ก็อยู่อย่างเงี้ยเมย์อยู่ได้เมย์ไม่เป็นไรเขาก็เขาก็ปลอบใจเราอีกนะ ตอนเขากำลังใจเขาดีมากค่ะ
ก็ตื่นมาก็จะมานั่งตรงหน้าคอมอะค่ะ ตรงโต๊ะตรงนี้ก็คือทำงานตรงนี้เลย แล้วก็จะนั่งเล่นเกมอ่านหนังสืออะไรก็จะอยู่ตรงนี้เลย ทิปเดี๋ยวเอาไปไว้ที่นอนเลย อ๋อ แล้วเดี๋ยวรออันใหม่ออกมา ที่อยู่ในซองที่มันเป็นมารอนอะเอกสารที่จะเขียนอะ นู่นกล่องเหลือง เวลาวันไหนว่างๆอย่างเงี้ย ก็นั่งดูการ์ตูนนั่งดูแบบ บี เอ็น เค อะไรก็จะนั่งดูอยู่กับตรงหน้าคอมตรงนี้อะค่ะ ข้างใน Heavy Rotation
ไม่ได้ไปเลยอะโรงเรียนไปโรงเรียนก็ไปไม่ได้ก็เคยพาไปก็ไปมองอย่างเดียว เพราะว่าเรียนเนี่ยตามระดับชั้นมันต้องปหนึ่งอยู่ชั้นล่างปสองก็ขึ้นชั้นบนอะไรเงี้ยซึ่งน้องไปไปกับเพื่อนอย่างนั้นไม่ได้เราก็จะบอกเขาว่าเดี๋ยวเราซื้อหนังสือมาเรียนอยู่ที่บ้านนะเดี๋ยวพี่สาวมาก็สอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือสอนหนังสืออะเท่าที่เราจำได้นะคะ ไปซื้อหนังสือเรียนอนุบาลกอไก่ขอไข่ สอนทีละตัวแล้วหนังสือที่เราใช้สอนน้องอะคือหนังสือพิมพ์ของพ่อของป๊า เราเอาหนังสือพิมพ์อะมาให้เขาอ่าน ส่วนมากน้องจะไม่ค่อยได้คัดหรือว่าได้เขียนนะคะ เขาจะเขียนไม่ค่อยถนัด จากที่คัดที่เขียนคือคือเขาพยายามด้วยตัวเอง เราไม่ได้บังคับเลยค่ะ
การที่พี่สาว สอนเพื่อที่แบบไม่อยากให้รู้สึกเบื่อ อยากให้แบบได้ฆ่าเวลาด้วยการอ่านหนังสือการ์ตูนอ่านวรรณกรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอมาถึงจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่าแบบ เพื่อนๆคนแถวบ้านคนอื่นเขาได้เรียนหนังสือกันอย่างเงี้ย เขาเหมือนกับมีการเลื่อนชั้น มีการแบบเอาคนนี้จบปสามขึ้นปสี่อะไรอย่างเงี้ย เราก็จะรู้สึกว่าแบบเอาเราไม่มีอะไรเลยเหรออย่างเงี้ย เราก็อยากมีแบบจุดที่แบบรู้ว่าเราก็เรียนได้เหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ
มันเป็นความภูมิใจมากเลยอะค่ะ สุดยอดเลยว่าเออลูกเรามาถึงจุดนี้ได้
ฮะ คือของเมย์เมย์ว่าเมย์รู้สึกโชคดีที่เหมือนบ้านเมย์มีกิจการ มันทำให้เมย์รู้สึกว่าแบบการที่เมย์ไม่ได้ไปโรงเรียนแต่แบบเมย์ก็ยังเข้าออฟฟิศเข้าโรงงานกับป๊ากับแม่อย่างเงี้ยค่ะ อย่าเพิ่งขึ้นนะครับ โอเค บิน ค่ะ <laughs> ก็เลยรู้สึกว่าแบบเราไม่ได้อยู่บ้านเฉยๆอย่างเงี้ยเราก็ยังมีแบบไปออฟฟิศก็แบบให้ช่วยจดอะไรได้บ้างหรือว่าแบบขึ้นไปนั่งเล่นในโรงงานไปช่วยพับผ้าอะไรอย่างเงี้ยได้อันนี้ก็คือป้ายอันนี้เดี๋ยวจะให้เอาไปติดไว้ตรงนู้น
ไว้นะไปเลย
ก็ไว้ที่น้ำแปมก็ได้ โอเค
โอเคนะคะ
โอเค คือมัน เมย์ก็เหมือนแบบก็จะร่าเริงก็จะเหมือนคือเหมือนเมย์ไม่ได้อยู่ในจุดที่แบบเคยเดินเคยใช้ชีวิตปกติเหมือนคนอื่นแล้วกลับมาเป็นนะคะ อันนี้คือผ้าอะไรนะแปม แล้วเดี๋ยวถ้าจะสี่โมงครึ่งแล้วน้ำหอมอันนี้จะเอาไว้ไหนอะคะ
อ๋อใส่ถังค่ะ
คือเมย์เป็นอย่างนี้มาตลอดมันทำให้เมย์รู้สึกว่าแบบอ่าเราเป็นอย่างเงี้ยแล้วเราจะเอาอะไรที่แบบอันไหนที่มันเราสามารถทำได้แล้วเรา enjoy กับมันเราก็จะทำเราไม่ได้มองว่าแบบคนอื่นเขาต้องเดินเราต้องเดินให้ได้เพื่อที่จะไปทำแบบเขาอย่างเงี้ยค่ะ คือเหมือนตั้งแต่เด็กเมย์ก็จะกลายเป็นว่าแบบ โอเคเมย์ชอบอ่านการ์ตูนเมย์ชอบเล่นคอมอะไรอย่างนี้ไปเลย ก็อย่างตรงนี้นะคะที่เรานั่งคุยกันอยู่ก็จะเป็นเหมือนกับรถเมล์แลนด์ค่ะ
ของสะสมเขานะมีแต่การ์ตูนญี่ปุ่นอะไรทั้งนั้นเลย เดี๋ยวก็มาแล้วไปรษณีย์จนจำได้อะค่ะ
I wanna tell you my secret. It's good to know that you are here. Every day I feel like someday what's in my head Go away, just need to get closer, be with you.
ก็จะเริ่มประมาณช่วงแบบสิบปลายๆค่ะ ประมาณสิบเจ็ดสิบแปดเป็นช่วงที่เมย์แบบเข้ามหาลัย แล้วช่วงนั้นเหมือนแบบมีรุ่นพี่ที่เขาแบบดูพวกอะนิเมะอย่างเงี้ยค่ะ เรื่องแรกที่เขาชวนดูเลยคือเหมือนเขาบอกว่าเขาเห็นเรื่องโค้ด Geass อะค่ะ แล้วเหมือนมันมีตัวละครที่แบบเขานั่งวีลแชร์ เขาก็เลยบอกว่าลองดูดีเหมือนเมย์เลยอย่างเงี้ย ซึ่งแบบตอนนั้นอะเหมือนเวลาเราผ่านการดูซีรีส์ดูละครอะไรมาเยอะอย่างเงี้ยค่ะ เราจะไม่เคยเห็นที่แบบคนที่แบบแสดงนั่งวีลแชร์เท่าไหร่ ซึ่งแบบพอได้มาเจอในอนิเมะเรื่องนี้จะรู้สึกว่าแบบอุ๊ยมันก็มีแบบตัวละครที่นั่งวีลแชร์ได้แล้วแบบเรารู้สึกว่าแบบเขาก็น่ารักอย่างเงี้ยค่ะ ก็เหมือนเวลาได้ดูการ์ตูนดูอนิเมะอะค่ะ มันก็ได้เหมือนแบบพาเราไปอยู่ในโลกที่แบบจินตนาการเหมือนเราหลุดออกไปอยู่อีกโลกนึงแล้วมันจะแบบ enjoy กับมันอย่างเงี้ยค่ะ การดูแบบอนิเมะแล้วเห็นแบบตัวละครได้แต่งตัวน่ารักอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบมันทำให้เรารู้สึกอยากลองเป็นตัวละครนั้นบ้าง คือตอนแรกๆเลยเมย์แบบเมย์ยังไม่กล้าที่จะคอสตัวที่เขาเดินได้ เพราะเมย์ไม่รู้ว่า feedback คนอื่นจะมองว่าแบบเอาเราเราไม่เหมือนเรานั่งวีลแชร์หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถึงแม้เราจะมีข้อจำกัดแต่เราก็อยากที่จะแบบมีงานอดิเรกหรือว่าทำในสิ่งที่เราชอบเหมือนกับคนอื่นอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นเขาแต่งอะค่ะ เห็นเขาแต่ง เห็นเขาตัดก็ถามเขา เขาบอกเนี่ยเพื่อนๆเขาแต่งกันเขาชอบงานญี่ปุ่นกันอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยเอาตามใจ เขาก็มาแม่ตัดอย่างนี้ให้เมย์หน่อยสิ เดี๋ยวเมย์ไปงานคอสเพลย์อะไรเงี้ย เราก็ไปให้ช่างตัดให้ เราก็ทำเองนะสมัยก่อนไปตัดให้เขา ตรงไหนไม่ดีเราก็มาแก้ให้เขาอะไรอย่างเงี้ย สิบกว่าปีมาเนี่ยคอสเพลย์เต็มบ้านเลย
ล่าสุดที่แบบช่วงนี้อินมาก แล้วก็เลยแบบรู้สึกว่าแบบต้องคอสเพลย์ตัวนี้ให้ได้ก็คือคามาโดะเนซึโกะค่ะ จากเรื่องคิเมสึโนะยาอิบะ ดาบพิฆาตอสูร ก็ด้วยความที่เรื่องคิเมสึโนะยาอิบะค่ะ จะเป็นเหมือนแบบย้อนยุคนิดนึง จะเป็นยุค ประมาณ สี่ร้อย ปีที่แล้ว ก็จะเป็นชุดเหมือนประมาณว่าแบบอย่างของเนซึโกะก็จะใส่เป็นกิโมโนสีชมพู เป็นรูปทรงเหมือนแบบเลขาคณิต แล้วก็มีโอบิที่เป็นผ้ารัดเอวอะค่ะ
แต่อยากใส่อันนี้อ่ะ
แล้วเขาก็จะมีแบบต้องคาบเป็นกระบอกไม้ไผ่เพื่อที่จะแบบไม่กลายร่างเป็นอสูร คือความรู้สึกของการได้ไปวันนั้นนะคะ เหมือนพอตัวเองเป็นเนซึโกะโอ๊ยไปเจอพี่ชายไปเจอทันจิโร่ไปเจอเซอิสึไปเจอเพื่อนเจอคนนู้นคนนี้อย่างเงี้ยค่ะก็จะแบบมันก็จะสนุกกับการที่แบบได้ไปถ่ายรูปกับตัวละครอื่น เหมือนแบบที่อยู่ในเรื่องเดียวกันอย่างเงี้ยค่ะ แต่จริงๆวันนั้นเลยตั้งใจจะไปถ่ายรูปกับคนที่คอสเพลย์เป็นทันจิโร่เพราะว่าแบบรู้สึกว่าอยากถ่ายรูปให้มันเป็นคู่แบบพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึก mission complete แล้ว มันรู้สึกแบบ เหมือนเหมือนได้เห็นอีกส่วนหนึ่งของ ในเรื่องที่แบบมันไม่ใช่แค่เราคนเดียวที่คอสแล้วแบบเป็นแค่เนซึโกะเงี้ยค่ะ
แค่รู้สึกว่าเขาน่าดึงดูดเหมือนเห็นตัวเองเลย ว่างั้นก็เลยแบบว่าขอเข้าไปถ่ายรูปเลยดีกว่า ก็อีนี่ก็เป็นคนพิการเหมือนกัน ก็คือแบบใส่ขาเทียมก็เคยนั่งรถเข็นแบบนั้น แต่ก็ไม่ถึงขั้นหรอกตอนนั้นก็คือยังไม่คอสเพลย์เหมือนกัน ก็เลยแบบว่าเหมือนเห็นตัวเองอะไรมาก็เลยแบบว่า เอ้ยไปเขายังกล้าเราก็แบบว่า เอ้ยเราขอไปเข้ากำลังใจเขาดีกว่า
ก็คือเห็นแล้วก็แบบโอ๊ยชอบอะคือเท่าที่พี่เขาได้มาคอสอะไรอย่างเงี้ยคือแบบน่ารักดีอะค่ะ
ในงานนี้อะค่ะ มันก็จะมีแบบตัวละครที่แบบซ้ำกันเยอะ อย่างเนซึโกะก็จะมีทั้งแบบน้องๆ หรือว่าแบบคนอื่นที่แบบเขาเดินได้ยืนปกติอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็จะมีแค่เมย์ที่เหมือนกับว่าเป็นเนซึโกะแต่ว่านั่งวีลแชร์ ซึ่งแบบตรงเนี้ยคือมันไม่ได้ไม่ได้เป็นเหมือนที่เมย์เคยกังวลในช่วงแรกที่ว่าเมย์นั่งวีลแชร์แล้วมันจะไม่เหมือนเนซึโกะไหมอะไรอย่างเงี้ย คือทุกคนก็ยังเรียกเมย์ว่าเนซึโกะจัง แล้วก็ยังมีแบบคนมาขอถ่ายรูปด้วย ซึ่งมันทำให้เมย์เห็นว่าแบบคือการที่เรามีความชอบอย่างเงี้ย คนไม่ได้มองว่าแบบข้อจำกัดของเรามันจะมาแบบห้ามไม่ให้เราทำในสิ่งที่ชอบ แต่ว่าแบบเราก็ยังสามารถทำมันได้อย่างเงี้ยค่ะตอนนั้นก็คือรู้สึกว่าแบบโอเคแล้วเราจบเท่ามนุษย์ทั่วไปกับคนอื่นได้แล้ว ก็ไม่ได้คาดหวังอะไร จนมาเหมือนกับว่า พอสักพักหนึ่งอะค่ะ ที่จบมา เมย์เริ่มรู้สึกว่าแบบเมย์อยากเรียนทางด้านจิตวิทยาด้วยความสนใจเองเพราะเมย์รู้สึกว่าการที่เหมือนคนคนหนึ่งอะค่ะ จะจะมีชีวิตที่แบบโอเคได้ ในเมื่อร่างกายเขาแบบมันไม่ไม่พร้อมขนาดนั้นน่ะ เราจะทำให้แบบสุขภาพจิตด้านจิตใจเขาแบบมันโอเคได้ยังไง คือเมย์อยากเรียนตรงนี้มาเพื่อใช้กับตัวเองก่อน ที่พี่จะเอาหนังสือ ตรงนี้ไม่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  อ่าโอ้โหอ่านสิ โอ้โห โอเคเออเอามานี่ เดี๋ยวจะเอากลับห้อง
เขาขนขวายของเขาเองเขาใช้ความพยายามมากเลยเขาดูหนังสือ ก็บางทีก็ห่วงนะตีหนึ่งตีสองไม่นอนเนี่ย
เขาเป็นคน มีเป้าหมายมากนะ จริงจัง มาว่าเมย์อาจจะมีความคิดว่า เขาไม่รู้ว่าเขาจะทำมันได้อีกแค่ไหนและเมื่อไหร่อะค่ะ มันมีช่วงที่เขาเฟลเหมือนกันว่าแบบ เขารู้แล้วว่าแรงเขาลดลงไปด้วยตัวเขาเองนะคะ พอเขารู้ว่า เขามีเวลาจำกัดอะ เขาก็เลยทำในทุกสิ่งที่เขาอยากทำ
มันจะมีช่วงหนึ่งที่เมย์รู้สึกหนักมากกับการที่เมย์ต้องไปเก็บข้อมูลเพื่อทำวิจัยปอโทให้จบ ค่ะช่วงนั้นเมย์ก็จะแบบ อยากได้กำลังใจมากเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ใช่ วันนี้เป็นโมบาย แต่งตัวน่ารักมากๆเลย โอ้ยเป็นเนซึโกะเหรอคะ เคยดู
การได้ไปตามวง บี เอ็น เค อะค่ะ มันก็เหมือนกับว่าได้มาเห็นว่าเขามีความฝันอะไรและเขากำลังพยายามอะไรอยู่ การได้พูดคุยกันอย่างเงี้ยค่ะมันเหมือนแบบ การที่เราได้ไปให้กำลังใจกันได้บอกว่าเราก็มีสิ่งที่เราพยายามอยู่เหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเรากำลังพยายามไปกับใครสักคนหนึ่งที่แบบเราอาจจะรู้จักแต่แบบมองเขาอยู่ไกลๆอะไรอย่างเงี้ย ช่วงนั้นก็จะแบบ อยากได้กำลังใจมากเลยเหมือนน้องมาปุ๊บแปดวินาทีหรือเราจะบอกน้องว่าช่วงนี้จะไปทำงานวิจัยจะแบบต้องตื่นเช้าเพื่อที่ไปรอเก็บข้อมูลทุกวันเลยเป็นเดือนๆเลยไม่รู้เมื่อไหร่จะได้ครบเงี้ยอยากได้กำลังใจหน่อยน้องก็จะเหมือนแบบบอกว่าแบบให้สู้ๆพยายามน้องจะแบบคอยเป็นกำลังใจให้ถ้าทำได้แล้วก็เหมือนแบบให้มาบอกน้องด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะรู้สึกเหมือนมีกำลังใจว่าแบบเฮ้ยน้องรอฟังอยู่ว่าเราจะจบเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ย
โอ้
มันจะมีท่อนที่ร้องว่าบินไปไกลแค่ไหน ยังไงก็ไม่สำคัญกว่าการที่ได้โบยบินไปถึงยังไงและที่ไหนมา ก็มันก็เหมือนกับว่าต่อให้แบบสุดท้ายสิ่งที่เราพยายามมันจะไปไม่ถึงฝัน แต่ว่าเราก็จะได้รู้ว่าระหว่างทางเราได้พยายามทำอะไรมาบ้างแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือแบบมันไม่เสียเปล่าหรอกที่เราได้พยายามอย่างเงี้ยค่ะ เปิดเพลงนี้เพื่อที่จะแบบเป็นกำลังใจให้แบบเราได้สู้ต่อในทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หนึ่งสองสามเข้าไว้นะครับ ทำไมปิดหน้านิดนึงนะครับ อ่าดีครับ ยิ้มนะครับหนึ่งสอง ยิ้มนิดนึง อ่าหนึ่งสองสามอีกรูปนะฮะ
ดีใจด้วยนะ ใช่ดีใจด้วย เดี๋ยวจะรอดูบนเวที
ได้ โอเค
ดีใจด้วยนะคะ เก่งมากเลย
แอบแอบปลื้มคนเดียวเลยอะค่ะ เพราะว่ามันเป็นความภูมิใจของครอบครัวเลยอะ บอกตรงๆว่าแทบร้องไห้เลยนะ ดีใจมากเลยอะตอนแรกไม่หวังมาขนาดนี้เลย แค่ให้เขาอ่านออกเขียนได้ ได้เป็นจบปริญญาสักใบหนึ่งที่คุยกันกับพี่สาวเขาด้วยนะ พอมาถึงได้ขนาดนี้นะ มันมันเกินเป้าที่ได้คุยกันไว้อะยังคิดในใจว่าถ้าพ่อเขาอยู่เนี่ยนะคงจะปลื้มมากเลยนะ
สุดท้ายแล้วเหมือนเมย์ก็รู้สึกว่าแบบเหมือนชีวิตคนเราอะค่ะ คือแบบ เราก็อาจจะมีแบบต้นทุนมาไม่เท่ากัน เราก็อาจจะมองว่าแบบสิ่งที่เราเป็นเราเป็นยังไงอยู่มองตามความจริง เราอาจจะชอบอะไรอยากแบบไปในเส้นทางไหนที่แบบมันต่อจากสิ่งที่เราเป็นอยู่ได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเหมือนสุดท้ายแล้วเราก็ต้องมองที่แบบเราสามารถทำได้แล้วเรามีความสุข เราอาจจะแบบ เทียบด้านร่างกาย เทียบความพร้อม ข้อจำกัดอะไรอย่างนี้กับคนอื่นไม่ได้ แต่ว่าในส่วนของหัวใจหรือเรื่องสิ่งที่เราทำอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนมันมีเท่ากันหมดเลย ค่ะ